มัน
ทัพบกโพสต์ด้วยอ้าว
มันมีคนไม่อยากให้สงครามจบ เพราะว่าช่วงเวลาที่เกิดสงครามเป็นช่วงเวลาที่ตัวเองตัวเองเป็นฮีโร่หรือไม่
ฮีโร่ที่ไหนเขาจะต้องมานั่งขาขาดแล้วก็ต้องตัดขาไปตลอดชีวิตล่ะคะแล้วฮีโร่ที่ไหนเนี่ยเขาอยากจะต้องตายไปโดยที่เขาไม่ได้ดูแลพ่อไม่ได้ดูแลแม่ซะคะ
อืม
แล้วก็พ่อแม่ที่ไหนเขาอยากจะให้ลูกเป็นฮีโร่โดยที่ลูกเขาตายไปไม่สามารถที่จะอยู่ในอ้อมกอดเขาอีกต่อไปล่ะคะ
อืม
ไม่มีใครอยากจะเป็นฮีโร่โดยที่ตัวเขาตายไปหรอกค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามแต่คำพูดนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นออกจากปากคนที่มีปัญญาค่ะจริงๆแล้วอะนะคะมันเป็นการบั่นทอนขวัญและก็กำลังใจอย่างหนักมากอย่างยิ่งมาก
อืม อืม
และขณะเดียวกันเนี่ยสภาวะแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีผู้นำทัพไม่มีแม่ทัพไม่มีกองทัพเราจะทำยังไงล่ะคะ
อืม
น้องจะแบกขาไปรบกับคแมรเหรอคะหรือว่าน้องจะพาพิธาคีอวยกับคาเรนะธนาทวยเนี่ย
อืม อืม ธนาถวย
เออไปด้วยแล้วก็ไปยะอวยทั้งหลายเนี่ย เออนะคะรวมทั้งโลมรวมทั้งอะไรต่างขนกันไปสิคะ
<laughs> น้องจะเอาคางไปตั้งแทนบังเกอร์เหรอคะน้องคะ
น้องขาน้องจะแบกขาแบกแข้งน้องแบกพ่อแบกแม่น้องออกไปทั้งครอบครัวไปสู้แทนเหรอคะน้องไปไหมคะดิฉันเนี่ยตั้งแต่เกิดเหตุมาเนี่ยดิฉันไม่เห็นบรรดาพวกสสเสื้อส้มสักคนหนึ่งแม้กระทั่งกรรมาธิการไปชายแดนสักคนหนึ่งเลยนะคะ
อืม ไปสู้แทน อืม
ดิฉันไม่เห็นเลยนะคะหรือว่าดิฉันพลาดข่าวไปคะดิฉันไม่เห็นพวกเธอไปเลยนะคะเธอเนี่ยนะคะจะมานั่งรังเกียจนางงอนทหารกองทัพไม่ได้นะคะถ้าเกิดเราจะมีสติปัญญาความรู้ความสามารถหรือว่าอยู่ในสภาสง่างามเนี่ยเราต้องมีแผ่นดินก่อนค่ะน้องขาเราต้องมีแผ่นดินก่อนนะคะพี่ปูต
อืม อืม้ค่ะ
องมีแผ่นดินก่อนค่ะถ้าเราไม่มีแผ่นดินเนี่ยเราจะต้องไปนั่งดิ้นนั่งพูดอยู่ที่ไหนล่ะคะแล้วเราเอาตีนไปวางอยู่ตรงไหนล่ะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่จะไปลอยหน้าลอยตาตอแหลกันที่ไหนได้ล่ะคะหมายถึงเราสองคนนะคะคนอื่นไม่เกี่ยวค่ะ
ค่ะ ค่ะจบข่าว ค่ะ
<laughs> เอางี้ ช่อ ช่อจะมีอคติกับทหารมาตั้งแต่ชาติปางใดก็ตาม สิ่งที่ช่อแสดงออกเนี่ยมันส่อสันดานของช่อว่าให้เกียรติคนอื่นไม่เป็น ช่อจะสวยอยู่คนเดียวจะดีอยู่คนเดียวจะเก่งอยู่คนเดียวในทุกสถานการณ์ไม่ได้ บางสถานการณ์ช่อต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นบ้าง ถ้าช่อไม่ได้ออกไปรบถ้าช่อไม่ได้เหยียบกับระเบิดขาขาดถ้าผัวช่อไม่ตายพ่อช่อไม่ตายเหมือนที่ชาวบ้านเขาตาย นั่งพินิจพิจารณาแล้วหยุดปากสกปรกของตัวเองที่บอกว่ามีคนไม่อยากให้สงครามมันจบเพราะว่ามันสร้างฮีโร่อย่างที่ดอกเตอร์มัลลิกาพูดไม่มีใครอยากเป็นฮีโร่บนอวัยวะชีวิตเลือดเนื้อของคนอื่นเขาหรอก เพราะฉะนั้นทำความสะอาดหัวใจของตัวเองบ้าง ปากสกปรกไม่เป็นไร แต่ใจที่ไม่สกปรกจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงสันดานในการพูดของเราเอง